ถ่ายน้ำมันเครื่องนี่
มามันบ่พอดิเช้านึง
กดไว้มันจะคู่เฉียวกันบ่ได้เนี่ย
อยู่นี่บ่
จับกันตัวมันบ่
กลางบ้าน
เขาเขาบอกมัน
เอาไปก่อน
กลางบ้าน
เออเป็นทางเออ เออ
เฮียนหลังแรกถามกลางบ้านนี่เลยครับ
เอาปิดท้ายมัน
กลางวันเลยครับ
มันซื้อได้ร้านประกอบ
สาวห้ามบ่
ร้านกลางทาง
ขี่รถได้ซอยบนรถ
มันว่ามันไปซื้อยังก็บ่มีนะ
คนละครึ่งอยู่อั่นเส้นนอกบ้านนะครับ
โอ้เขาจะเอาแบบเต
คนละครึ่งก็มี
ไปไปร้านโคอีต้นมื้อนั้นไว้ไปแลกให้มันให้เติมเงินก่อนเอามันแบบใดวะแต่ว่าผมให้แต่เมียเฮ็ดให้ <laughs> ไปเอาเขาบ่ได้ใส่เติมอิหยัง เขาแลกของเลยให้ร้อยห้าสิบ สแกนบาร์โค้ดซื่อๆบัตรอยู่โคอีต้น
อืม
ต้องได้ไปเติมเงินก่อนว่าเอา
เอาคือบ่ไหล
เหี้ย
มันมี
ไปไปดึง
บ่
เสียงหยังวะ
มันเห็นคนละแบบนะ
เสียงคือเสียงคนนี่ถ่ายน้ำมันออก
ไอ้ก็ยังเกี่ยวกันอยู่ที่
จะไปเอาเงินยังไงยังจะเอาเติมเงินอีกอยู่ รู้เรื่องไหมบ่
ขี่ไอ้รถไปดีนะอยู่ไปดิฟเด้อ
<laughs> รถเบรกบ่ค่อยดีเด้อ
ไปขี่เร็ว
มันเราไม่ขี่ดู
ใส่เบรกก็ได้
ได้แล้วน้ำมันเคี่ยงมา น้ำมันแก้วอะไรมาดิ
อ่ามัน
เปิดฝาออกดีนี่คือฝุ่นเข้าไป ไหลแห้งไหม
ไปละ ดึงนั่งอะไรดึงฟ้าขึ้นเขา ดึงจะการวัด
เงี้ยบ่ มันสิ ดึงไว้ขึ้น
เออ เอาเปิดก็เปิดแต่
เปิดเอาพ่อแหบๆออกลุงเขาสิ
เออนะ เอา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 
จอด
ล้อตรงไปเลย ออกเทละฟัง
เออไปฟัง
ล้อ เกียร์
เกียร์
เอาข้างล่างก่อนเนาะ
โอ้
เป็นมุมไม่ใช่นี่ ปาดเขาปาด
มันยังบ่ล่ะมัน
เราลองเขาได้
เครื่องครับ อันนี้มันคือหยังวะ
ยังพอยี่สิบลิตรบ่
อันนี้มันคือหยังเนี่ยอ้าย
ฮะ
อันนี้
จะอันโตอีกฝั่งหนึ่งมันอิหยังครับ
เนี่ย
อันน้ำมันอันให้เอิด
ไอ้ไอ้นั่นไง
อันอิหยังก็วะ
ของเกียร์ ของเกียร์
ของเกียร์วะ
อันห้องเกียร์พี่แม่นี่นี่
นี่ของเกียร์ นี่
อันมันปัดแต่พุ่นนี่
ล้อนี่
แม่นบ่
นี่ เป็นเกียร์นี่เกียร์
โอ้
นี่ห้องเกียร์
นี่ของเกียร์
เออห้องเกียร์แดงๆข้างในนี่
แล้วอันนี้ดิ
ใช่
อันซ้อนๆ
เอาต้น
ห้องเกียร์คือกันตัวอัน สอดวงในบ่โอ้
โอ้ย
เยี่ยม
มันก็ดีมันก็ดีเนาะ
เราบ่ได้ถอดออก มันต้องจำไว้ทีละอย่าง
เอา ไม่ใช่
มันดุมล้อ
ไม่ได้ใครล้มไม่เดียว เอ้าอหย่างคือรวมเลย
กันเนาะ
วันรวมไม่สี่คือปวดแท้ เอาเปิดไฟโอ้มีนี่อยู่เลย
ต้องมีสายยางพอดีสายยางมาต่อ
โอ้ยเชิญเติมกันนะยันซอยจีเตรียมปวดปวดแขน นกปั้นบุรเนาะมีนกปั้นอยู่ไหม
อ๋อ
อยู่บ้าน นกปั้นหน่อยๆ
บ่แม่นสายยางต่อลงใส่ถังนี่
โอ้ ว่าวันน้ำเติมมันหรอก
เติมมันมีน้ำปั่นตัวเนาะ ถือว่าลมมันค่อยเลยนี่ปกติมันสาดมาพี่เด้ บ่เป็นหยังดอกเป้
ว่าไป
เฮายังว่าเฮาบ่
เดี๋ยว
เฮายังว่าเฮาบ่แม่นช่างประจำรถเนาะ
ไฟดิดเดี๋ยวเอาไปขายไฟดิด
อัน
นะมัน ไปขายไฟดิด
จอนเดียปีกาย
ไฟไฟไฟดิถามหาอยู่
ไฟดิด
จอนเดียปีกายสร้างประจำรถมันยังเปิดพุ่งใส่เจ้าของเกียร์ก็ย้อนตัว
เมื่อคืนนี่ ปั๊มเบรก แตกว่าสั่นใครอยู่มีกุญแจในรถเอ็มเบอร์ยี่สิบสี่เสียกเป็นแหวนอีก
เออ
ใครอยู่ใส่ได้ ตัวอย่างหากุญแจเอาโรงงาน
เขาอยู่โรงงานหมดแล้วโทรหาเราดึกๆเนาะ
ฮะ
หากุญแจเบอร์ยี่สิบสี่เนาะมีตัวหนึ่งก็ดีอ๋อ
เด้ บ่ถามสร้างเว้ย
โอ้ยก็ไปก่อนเนาะเออร้องกันยังยังมัน
เออ เอ้า เราบอกเขาไปดิ ไปแล้วเจ้าเบิดประโยชน์แล้วว่าจะยกหัวแล้วไม่หานี่วะ
โอ้ย โอ้ยไปยกหัวใส่แล้วจิ
เออ
ยางมามีตัวเดียวโคโลพอดีว่าพ่อไงสันดอกในรถเบิดรถอ่ะ
โอ้ยของเฮามันกุญแจ ได้แต่เบอร์แปดขึ้นไปอะได้แต่เบอร์ศูนย์ขึ้นไป
โอ้ก็บ่ว่างเลยเนาะ ใครอยู่
เอากุญแจเลื่อนเอากุญแจเลื่อนใส่ก็ได้กุญแจเลื่อนน้อยเนาะ
ได้
พอดีเด้อล่ะได้ฮอดยี่สิบสี่เลยยี่สิบแปดเลยล่ะ เบอร์ยี่สิบสี่ก็มีอยู่ตัวหนึง อันนี้บ่ได้เอามาแต่บ้านดอกอันนี้
อืม
ซื้ออยู่ร้านค้าอยู่
เรื่องใครเห็นบ่ บ่ได้มาจากบ้านก็จะให้มันดูสิ
เออบ่ได้เอามาแต่บ้านดอก
ใช่มันดง
มาแต่บ้าน
กระสอบเรื่องพุ่นเหรอ
เออ
เออ
เอาไปได้ใช้กันบ่อยู่นี่
อันนี้ของโนเนมดอกบ่แม่นของ
หนูไปเทียบใส่กันรวดไปนับ นับจากนี้นับอันแบบเลี้ยงเบอร์กันเราไปนับเบื้องของเรา
เออ
เออ เราก็นับรุ่นเบื้องรุ่นใส่กันอยู่หันหมด
โอ้ย
สิว่าไสโคเชไปสิกล้าซื้อดิ
มัน
ทุละสี่พันหมดอ่ะ
มันเบิ่งรุ่นมันรู้จักอยู่แล้วพวกเราซื้อ
เอาอี
บ่แต่บ่แต่อูเขาก็บ่กล้าใส่สี่พันเลย
มาน่ะ แม่น หาบ่ค่อยบ่มีดอกอยู่นี่แถวนี้น่ะ
มา
บ่มีใครใส่ดอกเราจะเข้าน่ะนะ
อา นอกจากทางอื่นเด้อ
สามสุดตัวปีไก่นี่
โซนอื่น
ยังกะคู่เดียวแหละ
โซนไกลๆเราพู้นมันก็บ่แน่ก็อาจสิมีแต่ว่าอยู่แถวนี้มันบ่มีดอก
กับอีกันอยู่น้ำนายันหั่น กำลังหนึ่งหั่น
ตั้งแต่พ่อใหญ่บูยังบ่ใช้เลยโคเซน่ะ
เออ
แต่สร้างอันดีดอยู่ห้วยไฮยังบ่มีเลย
แต่ว่าลูกพี่ตัวที่เหลือจักตัวไฟเบิด